โอ้ยได้ของฝาก ของฝากขอบคุณค่ะ
ของฝากจากกันทะลักนะคะ
ถ่ายคลิปเด้อของฝากจากกันทลมเนาะ
กันทะลักกันทะลักค่ะจากกันทะลักมาค่ะ
เออ ฮะกันทะลัก
พี่พี่สิทธิ์บอกว่าพี่เพนชอบกินหมูหยองถูกไหมถูกไหม
กันทะลักเลยค่ะ คุณนะ
ถูกไหมคะถูกไหม
กดไลค์
กด love ด้วยค่ะ
กดไลค์เลย กดกด love ด้วยนะ
เอ้ยค่ะเนาะ
โอเค โอเค โอ้
รอดคิดตามเด้อมาแล้ว
เราติดตาม
ว่าจะเอาชุดมาตัด มาเอาเข้าไหม
อ๋อได้ค่ะ
เดี๋ยว ว่างๆกันเนาะ เดี๋ยวชุดมาตัด
ว่างว่างอยู่แต่
ให้พี่เพน
เออ
อืม
โอ้ นี่ ได้อันนี้ด้วย
ก้อนมะพร้าวอ่อน
บอก
ก็
โอ้ค่ะ
อันนี้เป็นเรียนได้นี่
ของ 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 เอฟ ซี มาฝากเนาะค่ะเนาะขอบคุณ เอฟ ซี หลาย ๆเด้อค่ะ
เล็กๆน้อยๆค่ะพี่เพนไม่
เล็ก ๆน้อยๆ
ไม่มีอะไรเยอะ
ถึงมันจะเล็กน้อยๆแต่น้ำใจเยอะกว่า
เอ
เฮ้
เออ
ย้
ย
ค่ะเนาะ
เออ
คัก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 
แมน
เอากูละกูลเด้
ขอบคุณ
เอาคุณเอาคุณ อ่ะพอ
พอแล้วเนาะ
เออ สบายดีหรือว่าสวัสดี สวัสดีบองปะอุ้มกุคะเนี่ยเนาะสบายดี พี่น้องมสกุลทุกคนชาว เอฟ ซี เนาะทั้งหลายเนาะ เอฟ ซี ของสาวเพ็ญกะ ตอนนี้ก็ได้ หนึ่งร้อยสิบสิบ สิบเท่าไหร่หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสี่ท่านแล้วเนาะเออ อัน เอฟ ซี ของสาวเพ็ญก็ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะที่ติดตามมื้อนี้กับสาวเพ็ญก็สิ มีเรื่องประทับใจเนาะ <laughs> มีเรื่องประทับใจ มาเว้าให้ฟัง คือมื้อนี้กะ เอฟ ซี เอฟ ซี มาหาถึงฮอดฮอดบ้านเนาะเพิ่นก็มี มีมีมีของมาฝากเนาะต้องขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี เอฟ ซี นั่นก็คือผู้ช่วยทั้งสามท่านเนาะค่ะ มีผู้ช่วยแปมผู้ช่วยจอมผู้ช่วยเป็ดเนาะค่ะเนาะที่เอาของฝากมาให้ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่ยังคิดฮอดคิดถึงกันเนาะมาแบบเซอร์ไพรส์เนาะค่ะ มาแบบเซอร์ไพรส์จนสาวเพ็ญเฮ็ดงานอยู่เอ้า เออเพิ่นเพิ่นก็มาหาถึงบ้านก็ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ ขออันสาวเพ็ญก็ขออวยพรให้ มีความสุขหลาย ๆร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอให้เป็นที่รักของผู้ บังคับบัญชาและเป็นที่รักของ ผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ เออ เป็นที่รักของทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวเพนนำเด้อค่ะ ติดตามนำ คลิปคลิปสาวเพนจะปล่อยออกมาเรื่อยๆเด้อค่ะ เด้อ ติดตามนำในเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆทั้งหลาย ขอบคุณหลายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย